มาหัดตัดต่อคลิปแบบนี้กันจ้า ดูคลิปนี้จบทำเป็นแน่นอนจ้า
ขั้นตอนแรกเราก็ถ่ายพื้นหลังไว้แป๊บหนึ่งก่อนนะคะ จากนั้นเดินเข้าไปตรงกลางกล้องเลยค่ะ แล้วทำท่าทำทางตามนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปตัดต่อกันจ้า
เปิดแอป capcut ขึ้นมาค่ะ กดเครื่องหมายบวกเลือกโปรเจกต์ใหม่ แล้วเลือกคลิปวิดีโอที่เราเตรียมไว้ขึ้นมาค่ะ เราจะตัดตรงส่วนที่ไม่สำคัญออกก่อนนะคะ เลือกส่วนตอนต้นคลิปตอนที่เราเดินเข้าไปค่ะ เลือกได้แล้วกดแบ่งฉากค่ะ ส่วนนี้เราไม่เอาลบทิ้งเลยค่ะ เลื่อนเคอร์เซอร์ไปยังตำแหน่งท่าทางต่างๆที่เราทำไว้ค่ะ เสร็จแล้วเลื่อนหาฟังก์ชันตรึงค่ะ เลื่อนเคอร์เซอร์ไปยังท่าต่อไป แล้วเลื่อนหาฟังก์ชันตรึงค่ะ ส่วนที่ไม่ได้ตรึงด้านหน้าก็ลบออกเลยค่ะ เลื่อนเคอร์เซอร์ไปท่าต่อไป เสร็จแล้วเลื่อนหาฟังก์ชันตรึงเหมือนเดิมค่ะ ส่วนนี้ไม่ใช้ลบทิ้งได้เลยค่ะ เลื่อนเคอร์เซอร์ไปยังท่าต่อไป แล้วทำเหมือนเดิมเลยค่ะ ทำแบบนี้ทุกท่าเลยค่ะ ตรึงทุกท่าเลยค่ะ ส่วนไหนที่ไม่ได้ตรึง ส่วนไหนที่ไม่ได้ใช้ลบทิ้งให้หมดเลยค่ะ เราจะเหลือเพียงแค่เท่านี้นะคะ ตามภาพเลยจ้ะ จิ้มที่คลิปที่เราตรึงเอาไว้ค่ะ คลิปไหนก็ได้ เราเลื่อนหาฟังก์ชันภาพซ้อนค่ะ คลิปของเราจะเลื่อนลงมาอยู่ในบรรทัดที่ 2 ค่ะ กดค้างแล้วลากไปในตำแหน่งตามคลิปเลยค่ะ ทำเหมือนเดิมค่ะ จิ้มที่คลิปด้านบนแล้วกดฟังก์ชันภาพซ้อน กดค้างที่คลิปแล้วลากมาอยู่ในบรรทัดที่ 3 ค่ะ ลากไปในตำแหน่งตามคลิปเลยค่ะ ทำคลิปให้เสมอกันนะคะ ทำเหมือนกันทุกคลิปเลยค่ะ ทำเสร็จแล้วคลิปของเราจะเรียงกันอยู่แบบนี้นะคะ กดที่คลิปสุดท้าย 1 ครั้งค่ะ แล้วเลื่อนหาฟังก์ชันลบ BG เลือกลบออกโดยอัตโนมัติค่ะ เสร็จแล้วกดเครื่องหมายถูกได้เลยค่ะ จิ้มที่คลิปถัดไปค่ะ เลือกลบออกโดยอัตโนมัติเช่นกันค่ะ กดเครื่องหมายถูกได้เลยค่ะ จิ้มที่คลิปถัดไปค่ะ เลือกลบออกโดยอัตโนมัติและกดเครื่องหมายถูกได้เลยค่ะ ทำแบบนี้จนครบทุกคลิปเลยนะคะ จากนั้นเรามาไล่ปรับตำแหน่งทีละคลิปเลยค่ะ เราจะเลือกคลิปไหนก่อนก็ได้นะคะ จิ้มที่คลิป1ครั้งค่ะ เสร็จแล้วกดค้างที่ตัวคนด้านบน ลากปรับขนาดและตำแหน่งได้เลยค่ะ ทำแบบนี้เหมือนกันหมดทุกคลิปเลยนะคะ ไล่ไปทีละคลิปเลยค่ะ สังเกตไหมคะว่าคลิปที่อยู่ด้านบนสุดจะอยู่หลังสุด เราจะมาจัดการมันให้อยู่ด้านหน้ากันค่ะ จิ้มที่คลิปด้านบน1ครั้งแล้วเลื่อนหาฟังก์ชันลบ BG เลยค่ะ เลือกลบออกโดยอัตโนมัติค่ะ เสร็จแล้วกดเครื่องหมายถูกได้เลย กดย้อนกลับค่ะ แล้วเลื่อนหาฟังก์ชันภาพซ้อน กดเครื่องหมายบวกค่ะ แล้วเพิ่มคลิปต้นฉบับที่เราทำมาอีกครั้งค่ะ ตรงนี้จะเป็นภาพพื้นหลังที่เราถ่ายมาตั้งแต่ตอนแรกค่ะ ตัดให้เสมอกับคลิปด้วยฟังก์ชันแบ่งฉากค่ะ ส่วนนี้ไม่เอากดลบทิ้งได้เลยค่ะ จัดท่าจัดทางใหม่ให้อยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสม อยากจัดท่าคลิปไหนก็จิ้มไปที่คลิปนั้นเลยค่ะ แล้วกดค้างที่ตัวคนเลื่อนได้เลยค่ะ และนี่คือคลิปที่ได้ เพื่อนๆสามารถบันทึกเอาไปเรียกยอดวิวในเพจของเพื่อนๆได้เลยจ้า หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ